สวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับผม Away นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลง Atlas ใน Windows สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ วิธีลงง่ายๆนะครับ เหมือนกับลง Atlas ปกติทั่วไปเลยนะครับ แล้วผมจะมีแจกการตั้งค่า NVIDIA ไม่ใช่ NVIDIA Control Panel นะครับ NVIDIA Inspector นะครับ ก็คือมันจะเป็นไฟล์ของผมนะที่ผมสร้างขึ้นแล้วก็มันจะทำให้เพิ่ม เอ ฟ พี เอส แล้วก็ลด Input Lag นะครับ จะมี สาม ตัวให้เลือกนะแต่ผมจะมาแจกนะครับ
ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปก็ฝากร้านซื้อ ReShade ของผมด้วยนะครับ มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ มีทั้ง ReShade มีทั้ง CMD เยอะแยะมากมายนะครับ พอทุกคนกดลิงก์ข้างล่างมาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้สมมุติผมกดให้ดูนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวนี้นะ เห็นไหม ReShade สวยๆนะครับ เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้ามาครับ มันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับสำหรับสินค้าน่าแนะนำก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมก็มาดูสินค้าทั้งหมดตรงนี้นะครับ อันนี้ ReShade นะ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนมาดูได้นะครับ มีร้อยตัวบวกนะครับ ตามนี้นะ ดูได้เลยนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็มากดเติมเงินแล้วก็กดซื้อสินค้าได้เลยนะครับเลือกมีให้เลือกแล้วก็ตัวแน่นอนนะครับ แล้วก็มาตรง CMD นะครับนี่ CMD ก็มี สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่ม สอง ตัวนี้เข้าไปนะครับ และถ้าคนไหนสนใจก็ลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างนะครับสำหรับ Boost FPS หรือว่าปรับคอมนะครับ มาดูได้เลยนะครับ Boost ส่วนตัวนะครับ อ่านรายละเอียดตามนี้นะครับ สามร้อย นะครับ ลง Windows Ghost Os Kernel Os Atlas Os ฟรีผมรับทุกวันนะครับ ให้ทุกคนกด ticket มาได้เลยนะครับ หรือว่ามาโอนรอก็ได้นะครับ ผมทำตอนหนึ่งทุ่มนะครับ นี่ตามนี้ร้านเปิดหนึ่งทุ่มปิดแปดโมงเช้านะครับ ตามนี้รายละเอียดก็มาดูได้นะครับ รับทุกวันนะครับ ให้กด ticket มาได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปดูคลิปกันต่อได้เลยนะครับ
ขั้นแรกวิธีลง Atlas Windows สิบเอ็ด ให้ทำยังไงให้ทุกคนเข้า Google ไปครับ แล้วให้ทุกคนพิมพ์มาพิมพ์พิมพ์ว่า Atlas นะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้นะครับอ่ะพอค้นหามาเจอแบบนี้นะครับให้ทุกคนกดเว็บแรกนะครับ มันจะขึ้นว่า Atlas Os นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอทุกคนกดเข้ามาแล้วให้ทุกคนมากดตรง get start นะครับ ตรงนี้สีน้ำเงินน้ำเงินกดเข้าไป แล้วก็มากด am ตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ am following the ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาโหลดทั้งสองตัวเลยนะ โหลดตัว Atlas Playbook แล้วก็ AME Wizard นะครับ กดเข้าไปดูทางขวานะครับเดี๋ยวเสร็จแล้ว แล้วก็มาโหลด AME Wizard ครับ โอเคพอมันโหลดเสร็จนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าพอกดเข้ามาให้ทุกคนแตกไฟล์ทุกตัวเลยนะที่โหลดมา สอง ตัวนี้ กดตรงนี้นะครับ เห็นที่ผมชี้ไหมครับ กดตรงนี้ก็ได้หรือว่ามากดตรง show more option แล้วก็มาตรงนี้ถ้าไม่เจอนะ แล้วก็มาตรงนี้เหมือนกัน แล้วกดตรงนี้ครับ พอมาแตกไฟล์เสร็จให้ทุกคนกดออกครับ แล้วก็มาแตกไฟล์อีกตัวนะครับ เป็นตัว Playbook กดแตกไฟล์ไปได้เลย เหมือนกันนะครับ พอได้อย่างนี้ทุกคนกดลบสองตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าตัว AME Beta นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดดับเบิลคลิกครับ แล้วก็มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ กดตรง more ตรงนี้นะครับ ที่มันขีดเส้นใต้นะครับ กดตรงนี้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ กดใช้ได้เลย แล้วก็มากดตรง run anyway นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็กดตามผมไปได้เลย run anyway พอกด run anyway แล้วก็มากดตรง yes ครับ โอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ พอมันขึ้นอย่างนี้ทุกคนกดไปตรงที่ AME Beta นะครับที่เรากดแล้วก็กดกลับครับ แล้วก็มาเข้า Atlas Playbook นะครับ กดเข้าไปแล้วมันคลิก แล้วก็ลากมันมาไกลๆนะครับ ทางซ้ายก็ได้ อ่ะให้มันแยกกันอย่างนี้อ่ะทำตามผมเลยแล้วก็ลาก Atlas Playbook v ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นะครับ .apb นะครับ ตรงนี้ ที่มันเป็นรูปกระดาษนะ ให้ทุกคนลากมาตรงนี้ครับเนี่ยตรงรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดวางปั๊บมันก็จะขึ้นครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มากด run action ตรงนี้นะครับ ข้อมูลมันจะไม่หายนะ Atlas ทุกตัวเลย ข้อมูลจะไม่หาย ผมแนะนำสำหรับใครที่ไม่อยากข้อมูลหายนะ มันลื่นไม่เท่า Ghost ไม่เท่า Kernel ก็จริงครับ แต่มันก็ลื่นนะครับ ข้อมูลไม่หายด้วย โอเค พอได้อย่างนี้นะครับ มันติ๊กออก อย่างนี้ทุกคนกดออกครับ กดออกตรงนี้ได้เลย แล้วก็เหลือแค่ตรงนี้ครับ แล้วก็กด next ได้เลยครับ รอมันโหลดนะครับ โอเค พอมันขึ้นอย่างนี้ทุกคนกด run action ไปได้เลยนะ เราต้องอัปเดตก่อนนะ อัปเดต Windows พอมันขึ้นตามนี้นะครับให้ทุกคนรอมัน restart นะครับ พอมัน restart เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนกดเข้าไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาตรง AME Beta นะครับ กดเข้าไป แล้วกดเหมือนเดิมครับ แล้วมันคลิก กด yes ครับ มันก็จะเด้งหน้าแบบนี้มานะครับ แล้วก็มากดปิด antivirus ใหม่นะครับ กด run action ไปได้เลย กด open Windows Security นะครับ แล้วก็มาปิด ปิดให้หมดนะครับ ตามนี้ มันปิดหมดแล้วมันก็จะดับไปเองนะ เห็นไหมอ่ะแล้วเราก็กดออกตรงนี้ครับ พอมันขึ้นติ๊กถูกแบบนี้ อ่ะแล้วก็กด next เหมือนเดิมครับ ถ้าของทุกคนมันไม่ให้ restart เหมือนผมก็ทำตามผมได้เลยนะครับ พอขึ้นติ๊กแบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกด next ครับ กด next อีกรอบครับ กด agree นะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็มากด select option นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เก็บ antivirus ไว้นะครับ หรือทุกคนจะปิดก็ได้ แต่ถ้าไปโหลดพวกแอปมั่วพวกไวรัสเข้าเครื่องนะมันก็จะโดนไวรัสเต็มๆเลยนะครับ ผมแนะนำให้เก็บไว้ แต่ FPS มันก็จะเพิ่มนะครับ ถ้าไม่เอา antivirus แต่ผมแนะนำให้เก็บไว้เถอะครับ เดี๋ยวแอปไวรัสมันเข้านะครับ ปลอดภัยไว้ได้ก่อนพอเลือกเสร็จให้ทุกคนกด next ครับ แล้วก็มาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกด disable เอาตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะปิดฟังก์ชันต่างๆของ Windows นะครับทำให้ไม่กินพื้นหลังเยอะนะครับ ตอนนี้ถ้าผมไม่ดูนะ Task Manager ก็คือพอลงเสร็จมันก็จะลดน้อยกว่านี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ รอดูเลย พอทุกคนกด disable all นะครับ กด next ได้เลยครับ ตรงนี้มันแนะนำให้เป็น disable ก็ให้ทุกคนกด disable ไปเลยนะครับ แล้วก็กด next ครับ พอมาหน้านี้ทุกคนไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ถ้ามันติ๊กครบ สาม ตัวแบบนี้ก็คือกด next ได้เลยครับ ต่อมาตรงนี้นะครับก็คือตัวบนสุด Snipping Tool นะครับ ก็คือแคปหน้าจอนั่นแหละครับนี่ทำตามนี้เนี่ยมันก็คือตัวนี้นะครับ เวลาแคปหน้าจอนะให้ทุกคนเก็บไว้นะครับ ถ้าอยากเก็บไว้ให้ให้เอาติ๊กออก อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะเก็บไว้หรือไม่เก็บไว้นะครับ พอเอาติ๊กออกเสร็จให้กด next ครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องเอาติ๊กออกนะครับ ก็คือมันจะติดตั้ง Atlas Toolbox นะครับ ตัวช่วยในการ boost F P S นะครับ พอขึ้นแบบนี้ทุกคนกด next ได้เลยครับ แล้วก็มาเลือกเบราว์เซอร์นะครับที่เราจะใช้นะครับ ผมแนะนำเป็น Brave นะ กินพื้นที่น้อยกว่า แล้วแต่ความถนัดของทุกคนนะครับ ผมแนะนำเป็น Chrome แล้วกัน ใช้งานง่ายที่สุดแล้วก็กดโอเคครับ โอเคพอมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ติ๊กแบบนี้ทุกคนกด next ได้เลยครับ แค่นี้นะครับมันก็จะติดตั้ง Atlas ให้เรานะครับ แล้วเราก็รอประมาณ สิบ ยี่สิบ นาทีนะครับ มันก็จะติดตั้งให้เราแล้วก็รีคอมทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็คือมันขึ้นอย่างนี้ติ๊กถูกอย่างนี้ก็คือรอนะครับ ดูตามวิเลยนะครับ แล้วก็รอมันดีครับ ตอนนี้ผมได้ลง Atlas เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะรีคอมให้เองนะครับ พอเปิดมามันก็จะขึ้นหน้า wallpaper แบบนี้เลยนะครับ เรามาดูตรง Task Manager ก่อนนะว่ามันลด process ไปเยอะเท่าไหร่ ของผมลดไป หกสิบ กว่าเลยนะครับ ถ้าใครอยากลด process ก็มาลง Atlas ได้นะครับ ถึงลดไม่เยอะเท่า Ghost กับ Kernel นะครับ แต่มันก็ลดนะครับ ข้อมูลไม่หายด้วย เกมก็ไม่หายนะครับ fivem ก็อยู่ได้ปกติก็เล่นได้ปกติ เดี๋ยวผมจะไป test fivem ท้ายคลิปนะครับ แล้วกดออกได้เลยครับ แล้วเราก็มาดูตรง Atlas Toolbox นะครับ เห็นไหม กด double click เข้าไปได้เลยนะครับ กด yes ครับ ผมแนะนำถ้าลงแล้วไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากมายนะครับ มีให้โหลดซอฟต์แวร์เยอะแยะครับ พวก Google Chrome พวกอะไรเงี้ย Discord ก็มี Steam ก็มีนะครับ ผมแนะนำให้ลง Windows ใหม่แล้วก็มาลง Atlas นะครับ พวก process มันจะน้อยมาก ถ้าเราเผลอลบไปมันก็มาโหลดได้นะครับ พวก Configure Background App ปิดพวก Service อะไรต่างๆนะครับ ตามนี้ ถ้าใครอยากปิด เอา Sleep ออกก็กด off ไปได้เลยนะ System Restore นะครับออกได้ อัปเดตแจ้งเตือนนะครับ ให้ปิดไปเลย ถ้าใครอยากปิดนะ ปิดไปได้เลยนะครับ Game Bar ก็ปิดไปได้เลย Lock Screen ก็ปิด ปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนนะ ผมเปิดไว้ มีให้ setting มากมายนะครับ ถ้าคนอยากปิดอะไรก็ไปปิดได้นะครับ พวก service ก็มีนะ ปิดพวกเครื่องปริ้นพวกเน็ต พวกบลูทูธปิดได้หมดนะครับ Security ก็ปิดได้นะครับ แต่ผมแนะนำไม่ต้องไปปิดอะไรนะครับ ปิดแค่ตามผมก็พอ พวกนี้ แค่นี้ครับ เรากดออกได้เลย แล้วก็เข้า setting ครับ แล้วก็มาดูตรงแจ้งเตือนนะครับทุกคนปิดตัวนี้ไป แล้วก็มาดูตรง gaming นะครับ Game Bar มันปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Capture นะครับ Capture มันก็ปิดให้หมดนะครับ มาตรง Game Mode ถ้ามันปิดอยู่ให้เปิดนะครับ ตรงนี้ด้วยถ้ามันปิดอยู่ให้เปิดหมดเลย ตรง Windows Update นะไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ก็คือมันจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปกดปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ กดตามผมได้เลย มากด Time and Language นะครับ แล้วก็มาตรง Language and ตรงนี้ครับตัวที่ สอง แล้วก็ให้ทุกคนเพิ่มเป็นอังกฤษกับภาษาไทยก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Advanced Keyboard Setting แล้วก็มาตรง Language Bar Option แล้วก็ Advanced Key Setting แล้วก็มาปรับตัวบนสุดนะครับ Between นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็มาปรับเป็นตรงนี้นะครับ ซ้ายล่างนะครับ กดโอเค กด Apply นะครับ มันก็จะเปลี่ยนภาษาได้ปกติ ถ้าลงมาใหม่นะครับผมจะมาแจก Setting NVIDIA Inspector นะครับ ขั้นแรกทุกคนกดเข้า Discord ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปก่อนนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ตามนี้นะ ที่มีเกี่ยวกับ Discord ทุกคนกดลิงก์ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ พอทุกคนกดเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนมากดรับยศก่อนนะครับ นี่ห้องนี้ ให้ทุกคนมากดรับยศตรงนี้นะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ มันก็จะรับยศเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาตรงห้องของแจกฟรีนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้ทุกคนกดดาวน์โหลดตัวนี้ไปเลยนะครับ ไม่มีไวรัสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปเช็คได้นะครับ ถ้าทุกคนโหลดมาจาก Discord แล้วก็เอาไปสแกนที่เว็บสแกนไวรัส มันก็จะขึ้นว่ามีไวรัสอยู่แล้วนะครับ ปกตินะครับ เพราะเราโหลดมาจาก Discord นะครับ เราไม่ได้โหลดมาจากพวก Google นะครับ โหลดมาจาก Discord นะ มันก็จะมีไวรัสอยู่แล้วนะครับ มันขึ้นปกติแบบนั้นแหละครับ ถ้าโหลดมาจาก Google ถ้าเราเอาไปเช็คมันไงมันก็ไม่เจอครับ มันไม่มีไวรัสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พอได้แบบนี้ทุกคนกดเปิดครับ พอกดเปิดเสร็จให้ทุกคนกดแตกไฟล์ได้เลยครับ คลิกขวาแตกไฟล์ไปได้เลย ตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็มาตรงนี้ here นะครับ หรือว่าไฟล์ก็ได้ แล้วกดดับเบิลคลิกที่เราแตกไฟล์มาครับ แล้วก็กดเข้า NVIDIA Profile Inspector นะครับ กดเข้าไป มีให้เลือกใช้นะครับสามตัวนะครับ แล้วแต่ทุกคนจะใช้นะครับ วิธีใช้นะครับ สมมุติผมจะใช้ วี สาม ใช่ไหมให้ทุกคนลากมาตรงนี้ครับ วี สาม ปึ๊บ อ่ะแล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนกดโอเค แล้วมากด apply change นะครับ กด apply อ่ะพออยากใช้อันอื่นนะครับ test อันนี้เสร็จแล้วอยากไปใช้อย่างอื่น ให้ทุกคนกดใช้กด apply แล้วก็กด recom ก่อนนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนอื่นก็ลากตามนี้นะครับ เห็นไหมลากตามนี้เลย อยากเปลี่ยนแล้วกด apply นะครับ กดโอเคแล้วกด apply แค่นี้นะครับ ตามนี้ถ้าเราอยากใช้กดโอเคแล้วกด apply แล้วก็ recom แล้วก็เล่นเกมได้ปกติเลยนะครับแล้วผมจะไป test ที่ fivem ให้ดูนะครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้ผมได้เข้าประเทศมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้ FPS ไม่ถึง สองร้อย นะครับ มันต้องหมุนไปหมุนมานะครับ ถึงจะ สองร้อย ก็ สองร้อย บวกนะครับ ยืนแลนด์มาร์คประเทศ roleplay ด้วยนะครับ มองฟ้าก็เกือบ สามร้อย นะครับ ตามนี้ ถ้า training ก็ สามร้อยถึงสี่ร้อย บวกนะครับใครอยากมา setting ร้านผมก็มา setting ได้นะครับ Windows สิบเอ็ด Atlas หรือว่า Windows สิบ Atlas ผมก็มีหมดนะครับ หรือไม่ก็เป็น Windows Ghost Windows Kernel นะครับ อันนี้เขาเอามาแจกฟรีก็จริงนะครับ แต่สำหรับใครที่ลงไม่เป็นหรือว่า setting ไม่เป็นก็เอามาให้ผม setting นะครับ ผมคิดค่าลงเฉยๆนะผมมันก็แจกฟรีก็จริงนะครับ ทุกคนก็ลงได้ แต่ถ้าอยากให้ผม setting ก็จ่ายเงินแค่นั้นก็จบนะครับ ถ้าคุณไม่อยากจ่ายเงินหรือว่าไม่อยากเสียเงินก็ลงเองนะครับ มันก็อาจจะมีความเสี่ยงหน่อยนะครับ เผื่อบางทีเราลงไม่ได้นะครับ ก็ผม setting ก็ตามนี้นะครับเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้ยังไม่ถึง สองร้อย นะครับ setting normal กด off ให้หมดนะครับ normal กด off ให้หมด ตามนี้ ก็ FPS ก็ สองร้อย บวกนะครับยีแลนด์มาร์คสเปคก็ตามนี้นะครับ Atlas Windows สิบเอ็ด สเปคเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน Process ก็น้อยกว่าเดิมเยอะนะครับ ตอนแรก สองร้อย ตามนี้แรมก็วิ่งน้อยครับ การ์ดจอก็ตามนี้นะครับ ใครอยากปรับคอมก็ลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างนะครับ ReShade สวยๆ ตัวละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ไม่กิน FPS นะครับ ลิงก์เว็บไซต์อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย